สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับยังอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จันทบุรีครับ ตรงจุดนี้ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับผมเห็นบนภูเขา เพื่อนๆเคยมาไหมครับตรงนี้ผมนะครับ นี่ครับ จุดที่ผมมาแวะมานี่ชื่อว่า สวนอรุณอรุณบูรพาครับชื่อดีมากเลยครับอรุณบูรพา บูรพาแปลว่าตะวันออกใช่ไหมครับอรุณ แปลว่าอรุณสวัสดิ์สวัสดี ยามเช้าอะไรประมาณนี้นะครับ คือสวนเกษตรแห่งนี้เนี่ย เขาทำขึ้นมาเพื่อการท่องเที่ยว ผมก็เลยต้องแวะมาดูเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรตื่นตัวกันมากครับ เรื่องของการนำสวนเกษตรเข้าสู่เรื่องของการท่องเที่ยว ข้างในข้างในมีอะไรบ้างครับน่าสนใจ
มีทุเรียนค่ะ
มีอะไรไหมครับ
มีทุเรียนค่ะมีเค้กอร่อยด้วยค่ะ
มีทุเรียน แล้วนักท่องเที่ยวมาจากไหนครับ
เออมาจากกรุงเทพค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าออกเป็นระยะเป็นระยะครับ แม่มณีชวนชิม ผมก็พามาให้ดูเพื่อว่าบางทีพี่น้องบางคนเนี่ย เขาอยากทำสวนเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวครับ ก็เลยพามาดูนะครับหลายท่านมาอาจจะไม่มีโอกาสมาผมมาผมก็พยายามให้ได้เห็นกันนะครับประมาณนี้ครับไม่มีอย่างอื่นเลยครับ ต้องการให้เห็นตัวกันนะครับว่า สวนเกษตรของเรานั้นนะครับไม่เฉพาะขายผลผลิตอย่างเดียว แต่ยังขายนักท่องเที่ยวได้ด้วยครับ มีประตูสวยครับออกแบบไว้เดินก็มาเรื่อยๆครับ เพื่อนๆผมล่วงหน้ากันไปก่อนแล้วนะครับ ผมพยายามเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้ได้เห็นจากด้านนอกมาเลย นี่คือเข้าในสวนเลยครับเย็นสบายเลยครับร่มรื่นเลย นี่ครับข้างนอกอากาศร้อนแต่ในสวนนี่ เย็นร่มรื่นเลยครับเย็นร่มรื่นเลย ประกอบด้วยสวนทุเรียนสวนเงาะสวนมังคุดอะไรพวกนี้ครับผสมผสาน แต่ทุเรียนสองต้นนี้ครับน่าจะเป็นต้นแรกๆของสวน เขาทำน่าสนใจทีเดียวครับ เนี่ยต้นทุเรียนนะครับลูกทุเรียนครับ เขาทำให้เดินเล่นบนสวนทุเรียนระหว่างต้นที่หนึ่งต้นที่สองเดินไปเดินมา เนี่ยครับเป็นต้นทุเรียนที่ใหญ่ สูงอายุครับต้นทุเรียนสูงอายุ ทางเดินเข้าสวนก็มีปลูกไม้ประดับด้วย เนี่ยครับพื้นที่เดินก็เป็นแบบนี้ครับ มาเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆครับ เวลาเป็นของเราครับเวลาเป็นของพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ นี่ครับ มาดูไอเดียในการทำสวนเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวครับ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัด จันทบุรีแล้วก็ เกษตรอำเภอ ท่าใหม่ครับ นำมาดูครับพามาดูครับ ก็เป็นการสนธิกำลังกันครับ บูรณาการร่วมกันเข้ามาถึงก็มีที่นั่งแบบนี้ เข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะผลผลิตยังไม่เยอะครับ ชื่อสวนอรุณบูรพาเปิดดูในออนไลน์ได้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นแผงขายผลไม้แล้วครับสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคน ได้กลิ่นทุเรียนมาแต่ไกลเลย ทุเรียนนกหยิบนกกระจิบครับไม่ใช่นกหยิบ นกกระจิบ สีเหลืองสวยงาม อ่าตรงนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นทุเรียนที่สุกสุกมากๆ
อ๋อกลิ่นมันอยู่นี่
กลิ่นอยู่นี่ น่าจะทำข้าวเหนียวน้ำทุเรียนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะครับพาไปดูด้านในเขามีห้องประชุมมี กาแฟ มีร้านกาแฟด้วยในสวนทุเรียน ข้างในใช่ไหมครับที่ว่าเป็น
เป็นคาเฟ่ข้างใน
คาเฟ่
ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ
ก็อาจจะแล้วแต่
อ๋อ
จะเน้นสวนมันจะมี
ครับครับ
เค้กจาก จากผลไม้พื้นบ้านเมืองจันทร์
อ๋อ
มีมะปี๊ดหรือว่ามีมะตูมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมครับที่นี่
ค่ะค่ะเขาทำ
ไหมหรือว่าจะ
พวก
ไม่เป็นไรโดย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 จากภายนอก
อาหารเขาอร่อยค่ะ
ครับครับ อันนี้ก็เกษตรอำเภอท่าใหม่ เราไปไหนก็เลยไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมกัน
เชิญเลยค่ะเชิญมาเที่ยวเยอะๆค่ะ
ได้ครับ
มีทั้งทะเลมีทั้งผลไม้
มาอุด มีหมดนะฮะ
ค่ะ
อันดับแรกเรา ดูทุเรียนต้นนี้ก่อนครับกำลังให้น้ำตอนเที่ยงวันถึงเที่ยงวันยังครับเนี่ย ผมไม่มั่นใจครับ นี่ครับลูกขนาดนี้ขนาดสักห้าสิบวันได้ไหมครับเนี่ย นะครับอันนี้หลังครัวครับหลังครัว เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างในครับ อาจจะไม่ได้อุดหนุนนะครับแต่ว่าพามาดูบรรยากาศก่อน มีชั้นสองด้วยเหรอครับ มีชั้นสองด้วยครับ ขอดูวิวหน่อยครับดูวิวหน่อย เขาบอกว่าเบเกอรี่ที่นี่ขึ้นชื่อมาก ขอดูบรรยากาศนะ อันนี้ที่เห็นนี่เป็นเจ้าของนี่เป็นเกษตรกรนะครับเป็นพี่น้องเกษตรกรโดยตรง นี่ครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยเห็นเขาบอกว่าเค้กขึ้นชื่อมากที่นี่ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ โอ้โห สีสันของเค้กนี่ครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ใครที่สนใจก็มาเที่ยวกันได้ครับ ใช้ผลไม้ เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวมากๆครับ หน้าผลไม้เค้กหน้าผลไม้ครับ ส่วนจะเป็นหน้าอะไรบ้างก็เชิญพินิจพิจารณาดูได้ครับ สวยงามทีเดียวครับ นี่ครับน่าสนใจครับ ชื่ออรุณบูรพาใครมามาอุดหนุนก็ได้ครับ รายได้ก็จะตกสู่พี่น้องเกษตรกรลูกหลานของพี่น้องเกษตรกรนะครับ นี่คือเมนู อันนี้ภายในร้านครับบรรยากาศน่านั่งทีเดียว ผมอยากจะไปดูสวนหลังบ้านหน่อยครับ จะลองเปิดดูหน่อยนะครับ ขอเปิดดูหน่อย <laughs> เปิดดูสวนหน่อยครับ อันนี้ออกมาห้องน้ำตรงนี้ ก็จะมีสวนอยู่ด้านหลังครับ สวนทุเรียนครับสวนทุเรียนกำลังให้น้ำช่วงกลางวัน นี่แหละครับ ทุเรียนก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบลูกครับ ไม่มีป้ายบอกแต่คำนวณจากสายตา นะครับคำนวณจากสายตา ใครที่มีสวนทุเรียนครับที่มีติดภูติดถนนทำเลที่ดีหรือติดภูเขาหรืออะไรแล้วแต่ครับ ก็สามารถทำเกษตรเชิงท่องเที่ยวได้ครับ นักท่องเที่ยวก็จะมากันนะครับเพราะว่า เราสามารถสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ได้เลย นักท่องเที่ยวพอรู้ข่าวเขาก็มากันครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ทางเกษตรอำเภอครับพามานะครับ นี่คือทุเรียนกำลังให้ผลผลิตครับ เชือกสีแดงอันนี้ ระโยงระยางเลย นะครับ คงไม่ได้คุยเรื่องการจัดการสวนอะไรมากนะครับคงพามาดูบรรยากาศ เนื่องจากว่าทางผู้ที่นำมาบอกว่าเวลาจำกัดครับ เอาแค่มาชะโงกดูก่อน ให้รู้ว่าสวนเกษตรก็ทำเป็นการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวได้ครับ เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ทำให้เกิดเกษตรมูลค่าสูง ไม่เฉพาะมีรายได้จาก จากขายผลผลิตอย่างเดียวก็ขายเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับสวนทุเรียนต้นนี้ออกลูกบนหลังคาครับ นี่ครับหลังคา ผมเห็นนักท่องเที่ยวกำลังเดินไปข้างหน้าครับเดี๋ยวลองตามไปดูหน่อย นี่กล้วยสีสวยครับ ต้นกล้วยนะครับแต่ก่อนนิยมมากครับ เดี๋ยวเขากำลังสัมภาษณ์ใครสักคน หญิงก็สัมภาษณ์ใครเนี่ย
มันเกินหกสิบนะ
ของสวนเนี่ย
ที่สวนแห่งนี้ที่มาเป็นคาเฟ่ในสวนมีท่องเที่ยวในสวนเกิดขึ้นเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ตอนเริ่มแรกก็ พอดีแฟนเขาชอบทำเกี่ยวกับเชิงท่องเที่ยวก่อนครับ
อ่า
แล้วก็ชอบทำเค้กอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ก็เลยทำขายผลไม้หน้าสวนก่อน พอเสร็จแล้วก็ มาทำตามความฝันของตัวเองที่ว่าอยากจะทำเค้กทำร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ละปีเราก็มีโปรเจกต์กันเรื่อยๆกันว่าปีนี้จะทำ ร้านกาแฟปีที่สองทำร้านเค้กปีที่สามทำร้านอาหารอะไรเงี้ยครับ
นี่ทำมากี่ปีแล้วคะ
เข้าปีที่ห้าแล้วครับ มันก็มันก็ขยายมาเรื่อยๆครับก็วางแผนกันทุกปีว่าจะทำอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยได้ผลตอบรับดีด้วยเพราะว่าร้านมันเป็นแบบ homemade ทุกอย่างเรา คัดสรรเองอะไรทำเองหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงวัตถุดิบที่มาจากสวนเราแล้ว
ใช่ครับหลักๆก็จะใช้วัตถุดิบที่สวนอะไรเงี้ยครับ
เมนูมีอะไรบ้างคะ
เมนูหลักๆก็จะมีถ้าเป็นแบบที่ใช้ในสวนก็จะเป็นพวกพิซซ่าทุเรียนหรือไอติมทุเรียนเค้กทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็น signature ที่ร้านเลย
มีกาแฟ
มีมีครับ
อันไหนที่ขายดีคะ
ถ้าหลักๆก็จะเป็นไอติมทุเรียนนะครับ เพราะมันเป็นไอติมเจลาโต้อะไรอย่างเงี้ยครับคนชอบกินไอติมที่มีรสชาติที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
มันเป็นยังไงช่วยอธิบายนิดนึง
เนื้อไอติมเจลาโต้มันค่อนข้างจะหวานนะครับแล้วก็จะเราจะใช้เนื้อทุเรียนเป็นวัตถุดิบหลักอะไรครับมันก็เนื้อค่อนข้างจะเยอะพอกินเข้าไปก็จะรู้เลยว่าทุเรียนแน่ๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีสารปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย แล้วก็มาทำเมนูใหม่เรื่อยๆเป็นพวกพิซซ่าทุเรียนเนี่ยครับ
พิซซ่าทุเรียน
เปิดทุกวันไหมครับ
ใช่หลักๆจะเปิดทุกวันนะครับ
กลุ่ม
ไม่มีวันหยุดอะไรเพราะว่าก็
กลุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มามายังไงมาจากไหนกันบ้างครับ
ขาย หลักๆน่าจะเป็นคนต่างจังหวัดอะครับ คนที่จันทร์ก็จะมี
อืม
บางส่วนด้วยอะไรเงี้ยแต่หลักๆก็คนเขาอยากเข้ามาเที่ยวชมสวนทุเรียนอะไรเงี้ยครับ เราก็แปลวัตถุดิบของพวกสวนทุเรียนให้มันสอดคล้องกับกลุ่มวัยรุ่นด้วยกลุ่ม ที่แบบมาเป็นครอบครัวใหญ่ๆด้วยอะไรเงี้ย
คือการที่นักนักท่องเที่ยวเข้ามาที่สวนเรา
ครับ
แล้วสิ่งที่เขาได้กลับไปอ่ะมีอะไรบ้างคะ
นอนหลักๆแล้วก็เขาก็ได้เห็นทุเรียนแน่ๆแหละครับเข้ามาก็อยู่ในสวนทุเรียนเลย เพราะว่า อย่างที่ทราบที่เข้าใจกันก็คือสวนทุเรียนบางสวนเขาไม่ให้อนุญาตเข้าไปชมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะจัดพื้นที่ให้ เดินชมหรือว่าอะไรเงี้ยครับเป็นแนวเราก็จะดูกรรมวิธีอย่างเช่นแบบโยงทุเรียน หรือการเต้าทุเรียนอะไรเงี้ยบางทีก็สอบถามคุยอะไรกันได้อะไรเงี้ย
อืม
บางส่วนมากลูกค้าหลักๆเขาก็ถามว่าเอาไปกลับไปปลูกยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็
อยากให้พูดถึงการที่เราเป็น
ครับ
เกษตรกรรุ่นใหม่เป็นทายาททุเรียนว่าเราเข้ามาทำรับช่วงต่อตรงเนี้ยแนวคิดของเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับ อืม ถ้าเรื่องนั้นก็ เอาตามความจริงก็คือเราเอาเรื่องความ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ความชอบอะครับ ถ้าเราชอบอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นน่ะผลออกมาผลลัพธ์มันก็ออกมาดีอะครับ เหมือนแฟนผมชอบทำเค้กอย่างเงี้ยครับ
เอาย้อนกลับไปใหม่ว่าว่าการที่เราเข้ามาเป็นอ่า
อ๋อ อีกรอบนะ ครับได้
Young Smart Farmer
ครับ
แล้วเรามีแนวคิดต่างจาก แนวคิดใหม่ๆต่างจากคนรุ่นเก่า
อ๋อใช่ครับ
จะพัฒนาต่อยอดอะไรได้บ้าง
ใช่อย่างแรกเรา ต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ใหญ่บางทีเขาก็ ก็มีกำแพงของเขาอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจถึงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอเราทำให้เขาเห็นผลเขาก็ happy แล้วคราวนี้เราก็จะ มันเหมือน ช่วงแรกอะที่เรากว่าเราจะเปิดให้เขาได้ให้รู้อย่างเงี้ยพ่อแม่เราบางทีเราก็เอ๊ะจะทำจริงเหรอหรือว่าอะไรเงี้ยแต่โชคดีด้วยครับว่าที่บ้านเขาสนับสนุนเต็มที่ครับอยากให้ทำอะไรก็ ลองผิดลองถูกดูอะไรเงี้ยทุกอย่างแต่เหมือนเรื่องสวนทุเรียนเขาก็ ให้ลองทำกันเลยอะไรเงี้ยครับ
พื้นที่ปลูกมีกี่ไร่คะ
ประมาณสามสิบสี่ไร่อะครับ
สิบสี่ไร่
แล้วก็อีกอีกแปลงหนึ่งก็จะประมาณห้าสิบไร่ ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวกลับก็ดูแลที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยครับ
นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาวันยังไงช่วงไหนจะมีคนมากน้อยยังไง
ถ้าจะเป็นเหนื่อยๆว่าช่วงหน้าทุเรียนนะครับที่จะค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์นี้ก็คนเต็มร้านเลยอะไรเงี้ย
อืมเรามีการจัดแคมเปญโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
ก็มีแหละบางทีเขามีโคกับทางโรงแรมอะไรเงี้ยก็มีส่วนลดหรือทททอย่างเงี้ยครับเขาก็มีส่วนลดมาอะไรเงี้ย ก็ แกะทุเรียนได้รับส่วนลดกี่บาทว่าอะไรเงี้ยเป็นคูปองครับเขาจะมีอะไรเงี้ย
อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมคาเฟ่ของเรา
ที่ อ๋อครับก็ คาเฟ่ที่ร้านก็จะเป็นแบบสไตล์ homemade นะครับก็ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นกรรมวิธีที่เราทำเองทุกขั้นตอนอะไรครับจะเป็นทั้งพิซซ่าเค้กทุเรียนหรือไอติมทุเรียนอะไรเงี้ยครับสามารถแวะเข้ามาชมได้แล้วก็สามารถเดินชมสวนอะไรเงี้ยที่ในสวนทุเรียนได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยว ประมาณอีกสักอย่างอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็จะมีขายผลไม้ที่สวนละ หน้าสวน
สวนตั้งอยู่ที่ไหนคะ
สวนตั้งอยู่ที่ วัดเขาสุกิมนะครับใกล้ๆอำเภอท่าใหม่ครับอยู่ใกล้เขาวัดเขาสุกิมฝั่งตรงข้ามครับ
อ๋อที่เห็น
ชื่อสวนอรุณบูรพา search ใน Google Map ได้เลยครับก็จะขึ้นมาเลย
ที่เห็นเจดีย์นั้นคือ
มีเพจ
มีเพจอ๋อนั่นเป็นเขาวัดเขาสุกิมครับ
อ๋อ
มีช่องทางในโซเชียลไหมคะ
มีครับมีเพจ Facebook ครับ
ชื่อ
ชื่อสวนอรุณบูรพาเลยครับ ก็จะ ทางเพจก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆว่าจะมีขายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สวนสวนรุ่นบุรพาจะมีทุเรียนกินถึง ช่วงไหน
ปีนี้น่าจะไปถึงช่วงมิถุนาเลยครับ เพราะว่าปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนาวมานานนะครับทุเรียนมันก็เลยยืดไปอย่างเงี้ยครับ ปกติทุเรียนก็จะมีจำหน่ายตั้งแต่ช่วงสงกรานต์แล้วครับแต่ว่าปีนี้มันเหมือนกับว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงหน่อยครับทุเรียนมันก็เลย ล่ามา น่าจะพฤษภาเนี่ยแล้วได้กินทุเรียน จุใจแน่นอนครับแก่ๆใช่ใช่กำลังเริ่มทยอยแก่แล้วครับเริ่มตัดมันจะเป็นรสชาติของคนไทยที่กินเลย
ตอนนี้ก็เริ่มแก่
น้องคะแนะนำตัวเองให้หน่อย
ผมอะครับ <laughs> ชื่อโต๊ดครับเป็น
อ่า โต๊ด
ชื่อจริงชื่อพินิจนันท์ โภคพูลครับ ก็เป็น ว่าง่ายๆก็เขยจันทร์นะครับที่เขาว่ากัน
เขยจันทร์จากนนทบุรี
ใช่ครับ
อ่า
มาเป็นเคยกี่ปีแล้วครับเนี่ย
แล้ว
โอ้โหก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็ จะเข้าปีที่แปดแล้วมั้งครับหกเจ็ดปีแล้วครับ
ได้มาใช้ชีวิตเป็นชาวสวนแล้ว
ใช่ครับ
แล้วในฐานะที่ทำสวนทุเรียนเพื่อการท่องเที่ยวมาก่อนอย่างเงี้ยครับมีบทเรียนอะไรหรือข้อคิดอะไรสำหรับเกษตรกรอีกหลายคนที่อยาก ทำแบบเราบ้างครับสรุปให้เขาฟังหน่อยครับ
อื หาสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนครับ เอาหลักๆนะครับถ้าเราได้สิ่งที่ตัวเองชอบเมื่อไหร่เราก็ลองศึกษาให้มันมากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนแฟนผมนะครับชอบทำเค้กเงี้ย พอเขาชอบแล้ว อะไรก็มันก็จะง่ายแล้วเราก็ศึกษาให้มันลึกขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนผมชอบทำพิซซ่าอย่างเงี้ยครับ ผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆจนแบบอ่ามันประยุกต์ใช้กับ ที่สวนให้ได้อะไรเงี้ยของอย่าง
อืม
ทุกอย่างมันแปรรูปได้ครับเดี๋ยวนี้มัน search ในอินเทอร์เน็ตได้หมดทุกอย่างแต่ถ้าเราชอบเมื่อไหร่ทุกอย่างงานมันก็จะออกมาดีอยู่แล้ว
การทำสวนทุเรียนเพื่อการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยต้องมีประกอบด้วยทำเลต้องอะไรไหมการลงทุนอะไรต่างๆอะไรยังไงบ้างครับตรงนี้อยากให้คุยฟัง
ใช่ครับปัจจัยหลักมันก็ต้องเป็น อืมก็เนี่ยอย่างที่กลับย้อนไปตอนแรกอะที่ว่าต้องคุยกับพ่อแม่
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
เรื่องใหญ่เหมือนกันครับเรื่องนี้กว่าจะให้เขาเข้าใจได้ในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คืออย่างว่าก็คือโชคดีที่เขาแบบ ให้แบบเต็มที่ให้ลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหน่วยงานในพื้นที่ เราต้องเชื่อมโยงยังไงหรือให้เขาสนับสนุนยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็มีของทททของเกษตรอะไรเงี้ยเขาก็
สำนักงานเกษตรอำเภอ
ใช่ใช่ก็ไป เป็นสมาชิกเขาได้เลยครับเดี๋ยวเขาก็จะมีแคมเปญอะไรให้เราเสมออะไรเงี้ยครับ ดีครับผมว่าดีมากเลยบางทีได้รับข่าวสารอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ครับผม
โอ้ครับ ได้ครับเดินเล่นได้ครับ
อ่าเชิญเลยครับ
เชิญครับ
ยืนยืนเดินเดินไปเดินมาตรงสวน
จากเวลาเราอาจจะมีจำกัดนิดนึง
อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์
เราก็ชมสวนไปด้วยนะครับ
นะครับ ขอบคุณครับครับอันนี้น่าจะเป็น
พวงมณีป่ะครับ
หลินครับ
ลิ้นเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ
พ่อเขาชอบปลูกอะไรแปลกๆใช่
้ ลิ้นลับแลครับ
ไออันนี้หลงอันนั้นหลิน
แต่ว่านี่คือหลินจัน
นี่หลบ
หลงหลงจันหลงจัน
อันนี้หลิน
เพิ่งปลูกเหรอ
ใช่ปลูกใบครับ
หลงหลินลับแลแต่มาปลูกจันทบุรีครับ
กี่ปี
นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้าออกเรื่อยๆนะครับ
เข้าปีที่ห้าที่หกครับ
ปีใช่ไหม
เพราะว่าเป็นสวนที่เปิดเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ
สวยด้วย
อันนี้หลินครับหลินมันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันตายกันหลงไหม
ช่วงนี้อาจจะพื้นแฉะๆหน่อยครับเพราะว่าเพิ่งให้น้ำ
ดูหลินหลง
หนึ่งสอง
นี่หลินหลง
ใช่อันนี้จะเป็นหลินครับ
สิ่งสำคัญก็นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกับทุเรียนแบบนี้
เอาอย่างนี้ด้วยกดไลค์
<laughs> นี่ครับ
เจ
ครับ
อ่ะพี่พี่ด้วย
อันนี้หลงหลงลับแลใช่ไหมครับ
อันนี้หลินครับ
หลินลับแล
มันโล
หลินหลินจันทร์
ไม่รู้เลยครับไม่ได้กำหนดเลยพอดีมันยังไม่แก่อะไรเงี้ย
ถ่ายคู่กับเกษตรอำเภอท่าใหม่
ทำไมเราต้องกินหลงหลงหลินคู่กัน
หลินลับแล
อืมพ่อเขาอยากกินครับเริ่มเรื่องเขาอยากกินเขาก็เลยปลูก
พ่อพ่อ
ต้นเพิ่งห้าปีเข้าปีที่หก
โซนเนี้ย
โอ
ใช่
แต่ว่าถือว่าต้นใหญ่แล้วก็ให้ลูกเยอะพอ
้ต้นปีที่ห้าต้นใหญ่มากครับ
ใช่ครับคน
สมควรรสชาติกับหมอนทองนี้ก็คนละ
คนละแบบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
นี่สุกเดือนไหนครับ
เห็นว่ามันมันมันอร่อยด้วยครับ
มันน่าจะประมาณเก้าสิบวันเนาะเป็น
หลบร้อนนะ
ใช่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 
พันเบาอันนี้อันนี้อันนี้
ต้องถามเกษตรผมยังกินไม่ได้กินเลยแม่เขากิน
น่าจะอีกพักนึงอะค่ะ
นี่ก็เกษตรอำเภอท่าใหม่ครับ
กันเรียบร้อยแล้ว ใช่
พามา
เป็นพันเบาอะ
พามาชม
ประมาณเดือนไหนครับแก
นี่
อันนี้ดอกไม้เมื่อไหร่ดอกไม้เมื่อไหร่ไม่รู้
เพิ่งตัดไปรอบหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณสัก
น่าจะอีกสิบ
อาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ประมาณเนี้ยครับ
สิบวันนะเออ
มีมีสุกไปรอบหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
ก็ใครที่ชมอยู่ฝากกดหัวใจสีแดงหน่อยครับ
หลิน น่าจะเป็น หลงหลงลูกกลมๆครับ
ให้ทางเกษตรกรรุ่นใหม่
ก็เริ่มมีพันธุ์อื่นๆเข้ามาแล้วเนาะเมื่อก่อนจะปลูกแต่หมอนทองหรือเปล่า
ใช่ครับแต่รายได้หลักมันก็ต้องเป็นหมอนทองอยู่แล้วครับแต่อันนี้เหมือนก็ปลูกไว้แบบ
ปลูกไว้กินเอง
กินเองมาขายนักท่องเที่ยวแบ่งอะ
ไว้กินไว้นักท่องเที่ยว
ขาย
ใช่อะไรเงี้ยครับ
ด้านหลังพันธุ์อะไรครับ
ข้างหลัง อันนี้น่าจะ
อันนี้หนึ่ง
พาชมเลยเลย
นั้นลง อันนี้ดูแลกับหมอนทอง
ผมจำไม่ผิดอันนี้มันน่าจะโอฉี่หรือ
พันธุ์อะไรครับเห็นลูกมันเยอะดิ
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
ใช่ครับพ่อ จำไม่ได้โอฉี่มั้งครับผม
จำไม่ได้ โอชีเหรอครับน้ำดำ
ไม่รู้จำไม่ เดี๋ยวก็มันมีโอฉี่อยู่ตรงนู้นนะครับ
แต่ลูกดกมากครับ อ๋อ แต่ลูกมันเยอะดีครับ น้องบอกจำไม่ได้ครับ ปลูกหลากหลายสายพันธุ์มากเพื่อการท่องเที่ยวแล้วครับ
มันเหมือนจะเป็นนกป่ะ
นกหยิบเหรอ
ใช่
ต้นกิ่งมันจะไปแล้ว
ครับ อ๋อนี่ยังเป็นนกหยิบเหรอใช่ใช่ใช่นกหยิบใช่
นกหยิบเหรอ สรุปแล้วนกหยิบครับ
นกหยิบ
ดูว่ามันมีปีกเหรอครับ
อ่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆปากนกครับ
อ๋อ
สังเกตนะครับ
นกหยิบน้องก็บอก
อ่าใช่ถูกต้องเลยครับ
ดูยังไงนะ
มันจะเป็นเหมือนกับคล้ายปากนกเนี่ยครับ
อ๋อ
เนี่ยครับทรง
โอ้นี่น้องก็บอกนะครับ แต่ยังมึง ดูจากสันรูปพรรณสันฐานก่อน
ใช่ใช่ ผมตอนปลูกก็จำไม่ได้เลยตอนถึงมีลูกถึงจะรู้อะครับใบคนละ
ใครรู้ก็ช่วยตอบมาหน่อยนะครับที่ชมอยู่ นกหยิบหรือเปล่า
อ๋อไม่ละครับ
เอาเดินต่อครับเดินต่อ
เดินครับหลังๆก็จะเป็นหมอนข้างในครับป่าใหญ่
เวลาจำกัด ก็ชมสวนครับไม่ร้อนมากครับ
เพราะสวนนี้มันจะเป็นสวน
ร่มรื่น
คุณใช่ปู่เขาปลูกไว้ต้นใหญ่ๆเลยแล้วก็ทำเขาตายไปเยอะเหมือนกัน
เอาละครับก็ชมกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ถ้าชมเยอะๆท่านผู้ชมมาได้เลยครับชื่อสวนอรุณบูรพา
ไอ้ไม่ไม่เหมือนอันนี้นะโหล
เกษตรอำเภอต้องมาเยี่ยมชมพี่น้องมาพบพี่น้องเกษตรกรบ่อยนะครับ
ก็ ถ้ามันหนึ่งคือช่วงสำรวจอ๋อทุเรียนออกดอกเนี่ยเราจะต้องมาอยู่แล้วค่ะว่า
อืม
ปริมาณของดอกรุ่นไหนที่มันออกเยอะเราก็ต้องสำรวจตามสวนเกษตรกรนะคะ
อืม
ค่ะ
เรามีเกษตรตำบลด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะมีน้องรับผิดชอบตำบลแต่ละตำบลค่ะคนหนึ่งรับผิดชอบที่นี่มีสิบสองตำบลเนี่ยคนหนึ่งคนละสามตำบล
อ๋อ อ๋อ
บางคนก็สี่ตำบลมีสิบเจ็ดค่ะ
คำว่าเกษตรตำบลนี่คือลงพื้นที่ไปถึง
จริงๆตำแหน่งเนี่ยก็คือนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรแต่เราเรียกเกษตรตำบลเพราะว่าเขารับผิดชอบแต่ละตำบล
อ๋อ
ค่ะ
หน้าที่รับผิดชอบของเขาคืออะไรบ้างครับ
ก็คือทุกอย่างเลยค่ะสำรวจการออกดอกทุเรียนเมื่อทุเรียนเกิดภัยธรรมชาติให้ความช่วยเหลือก็มาสำรวจว่ามีใครบ้างในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ตรวจก่อนตัดอะไรทั้งหมดเลยค่ะการ
ครับครับ
ให้ปุ๋ยการดูแลเรื่องของ ให้ความรู้เพิ่มเติมส่งเสริมการเกษตรต่างๆค่ะ
เหมือนช่วยเชื่อมโยงพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ กับบางทีก็เชื่อมโยงกับคู่ค้าก็มีแล้วก็ดูผลผลิตราคาทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับพี่น้องเดือดเนื้อร้อนใจนี้บอกเกษตรตำบลได้
บอกเกษตรตำบลเกษตรตำบลบอกต่อ
โอเค
ค่ะเกษตรตำบลก็คือนักวิชาการนะคะ
บอกเกษตรอำเภอ
แต่เราเรียกเกษตรตำบล
ครับ อันนี้คือเกษตรอำเภอท่าใหม่นะครับบอกชื่อเสียงเรียกนามหน่อยครับ
ชื่อศิริรักษ์สมนึกค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับเข้มแข็งมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับอันนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยมานะครับ
ค่ะ วันนี้นักเที่ยวเยอะค่ะ
อ่านักท่องเที่ยวเยอะวันนี้อะไรวันอะไร
วันนี้วันพฤหัสเองค่ะ
วันพฤหัส
วันช่วงปิดเทอมพอดี
เฮ้ยวันพฤหัสหรือศุกร์วันนี้
พฤหัสวันศุกร์ค่ะวันศุกร์
วันศุกร์ครับวันศุกร์
ขอโทษขอโทษ
จำวันผิดครับ เอาละครับขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณนะครับ คาเฟ่นี่คนแน่นร้านเลยครับนี่ขนาดวันศุกร์นะครับ แน่นร้านจริงๆคือคาเฟ่นี่มีสองชั้นนะครับ ก็ ลูกค้าก็ทยอยออกมา นี่แหละครับ มาอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรนะครับมาช่วยกัน ทำให้เกษตรอยู่รอดครับ เกษตรกรอยู่รอดประเทศไทยอยู่ได้ครับ ก็อันนี้มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
มาจากสารคาม
มหาสารคาม
ใช่
โอ้มาไกลมาก
ใจอยู่ ไม่ไกลมากนะ
มหาสารคาม
ห้าร้อยโลประมาณ
ห้าร้อยโล มาเพื่อมาท่องเที่ยวสวน
ใช่ใช่ มาเที่ยวทะเลมามาตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ยยอดเยี่ยมเลยครับ
นอนนอนนอนโรงแรมอะไร อะไรเรือบ้านบ้านเรืออะไร
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วมาเที่ยวภาคตะวันออกเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ที่นี้ชุ่มฉ่ำกว่านะ
ชุ่มฉ่ำฝ่าที่ภาคอีสานม่หาสารคาม
ใช ใช่เพราะว่า
ที่นั่นทำนาด้วยครับที่บ้าน
ที่บ้านก็แบบลูกหลานทำอยู่จ้ะ
อ๋อที่นี่ก็ทำสวน
ทีนี้
คนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน มาชมสวน แต่โอ้ยมันน่ารักมากที่นี่เนาะผลไม้มัน
ผลไม้เยอะได้กินทุเรียนยังครับมา
ใช่ โอ้ยชอบมากเลยทุเรียน
ได้กินที่ยังมา
ยัง ยังจ้ะ
โอ้โหต้องซื้อกินแล้ว <laughs> เพราะว่า
เออเมื่อวาน
มาตรงนี้เขาขาย ผมจะชวนให้กินฟรีก็ยังไงอยู่ อันผมลุงพรครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
สวัสดีครับ ครับอย่าลืมชมนะครับช่องเกษตรก้าวไกลไปด้วยกันเกษตรกรอยู่รอดประเทศไทยอยู่ได้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนที่รับชมขอบคุณครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ เขาบอกเขาเป็นลูกจ้างนะครับ <laughs> ชื่ออรุณบูรพานะครับขอบคุณและสวัสดีครับ